เมย์แล้วหันหน้ามาทางกู
คอ ตรงนี้คือปีกนะคะ
หลับตาเอาไหม
แล้วก็มีขานะคะ ขาในส่วนนี้เราจะเรียกขา นี่วันนี้เราจะตัดส่วนนี้ออกเป็นหนึ่งส่วน
อ๋อ
นะคะสองชิ้นเนาะ อีกหนึ่งส่วนแยกออกจากตัวสองชิ้น แล้วก็อีกหนึ่งส่วน ก็คือสองชิ้น ทั้งหมดเราจะแล่ไก่ออกมาให้ได้หกชิ้นนะคะ เนาะ โดยไก่แต่ละที่ครูจะไม่ใช้กระดูกเหมือนอีโต้สับนะ เพราะกระดูกน้องถ้าแล่อย่างถูกต้องมันจะไม่มันกระดูกจะต้องไม่แตก หมายความว่าปกติกระดูกอะค่ะ มันจะเป็นมันไม่มีกระดูกอันไหนหรอกที่มันงอ นึกออกปะเป็นทรงงองอ เวลามันงออย่างนี้ได้ มันจะต้องมีข้อต่อ กระดูกเวลาที่มันติดกันตรงที่ข้อตรงไหนงองอก็แล้วแต่ มันจะเป็นกระดูกนูนๆอย่างนี้ แล้วก็โดนหุ้มด้วยกระดูกอ่อน จากนั้นจะมีอิลาสตินหรือเอ็นเนี่ยยึดระหว่างกระดูกสองอันทำให้เขาอะเคลื่อนไหวได้ แต่ไม่ได้หลุดออกจากกัน
ชีววิทยาเว้ย
แล้ววันนี้นะคะ ครูก็จะลงมีดตรงข้อต่อของน้องเขา นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
หาข้อต่อ
อย่างแรกเมย์บอกให้ครูตัดหัวก่อน
อ่านี่ครับ ตัดหัวให้เมย์
ทีนี้ครูอ่ะก็จะต้องเอามือคลำดูว่าตรงไหนอ่ะคือกระดูกตรงไหนคือข้อต่อ ข้อต่อดูยังไง รู้สึกว่ามันจะบุ๋มบุ๋มลงไปหน่อยๆนึกออกปะแล้วพอจับน้องเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย มันก็จะรู้เลยว่าตรงนั้นอ่ะ เป็นจุดที่มันเป็นข้อต่อนะ อ่ะเดี๋ยวครูตัดคอให้อ่ะ
ตัดคอให้เมย์
นะคะ เห็นไหมเนี่ยครูเฉือนลงไปปุ๊บถ้าติดกระดูกแข็งนะ ให้หนูขยับมีดนิดนึงเห็นไหมออกจากกันแล้วครูไม่ได้สับอะไรเลย เนาะ อ่ะทีนี้นะคะ มาที่ ส่วนของตีนนะคะเท้าไก่ขอโทษเท้าไก่นะคะ ตรงนี้ก็คือข้อเท้าน้องเนาะ
ข้อเท้า
ลองเนี่ย ลองเอามือจับอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ลองหักดูเฮ้ยตรงที่บุ๋มตรงนั้นคือใช่เลยค่ะ ก็ลงมีดไปเลยสิคะแบบนี้
อ๋อนี่ข้อต่อ
โอเคนะ อันนี้คือข้อต่อเห็นปะ มันจะไม่โดนกระดูก
ก็คือที่เราชอบดูกันนั่นเอง
เนาะ อ่ะนะคะ
ที่เราชอบกินกัน
ใช่
หลุดแล้วหลุดอีก
อร่อย
ง่ายไหม
ง่าย
เนาะอ่ะทีนี้นะคะ
โอ้ my god
เฮ้ย
มาดูที่
นี่เราเรียกว่าคอ
ส่วนของปีกครูจะเอาปีกออกก่อนนะคะครูช้อนนิ้วโป้งหันน้องเข้าหาตัวครู หรือข้างที่หนูถนัดช้อนนิ้วโป้งไปที่จักรแล้น้อง จากนั้นเปิดปีกขึ้น หนูจะเห็นตรงจุดกึ่งกลางของจักรแล้นะคะ มันจะมีเอ็นยึดอยู่เหมือนเป็นเส้นอะ หนูเฉือนลงไปตรงนี้นิดนึงก่อนอ่ะถ้าหนูไม่แน่ใจปุ๊บว่าใช่หรือเปล่า หนูเฉือนไปนิดนึงก่อนพอหนูเปิดปุ๊บหนูจะเจอเอ็นค่ะ หนูก็ตัดผ่านเอ็นดูนะครูทำให้ดูช้าๆนะ ตัดผ่านเอ็นไปเลยแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ หนูเห็นนะมันเป็นเบ้ากระดูกเห็นไหมครูไม่โดนกระดูกเลยนะ
โอเค
ครูแล่แต่เอ็น นะคะ เนาะตรงนี้ปุ๊บแล้วก็พอหนูเจอแล้วเนี่ยหนูเห็นไหมเนี่ยอีลาสตินที่มันยึดอยู่ เส้นหนึ่งครูตัดออกไปแล้วเนี่ย อีกเส้นหนึ่งยังยึดอยู่เห็นไหมเนี่ยเป็นอีลาสตินแบบนี้นะคะ ก็เฉือนมันไปเลยสิคะแบบนี้ หลุดออกแล้วเห็นไหม
เก่งจังเลยตัดทางมาที่เองก็คือหั่นนี้
เห็นไหมนี่คือเส้นเอ็น อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันค่ะเปิดจักรแร้น้องออกค่ะ ลงมีดไปค่ะ
เสียแท้
เห็นไหม เสียวจักรแร้เลยเหรอ เห็นไหมปึ๊บปึ๊บนี่ออกมาแล้ว เนาะ ส่วนนี้คือปีกบนปีกกลางและปีกล่างตรงนี้ก็เป็นข้อต่อเหมือนกันนะ เป็นข้อต่อเหมือนกันเนี่ยหนูไม่ต้องทำแบบครูนะหนูเฉือนให้มีปีกสองอันพอ เดี๋ยวครูจะเฉือนให้ดูว่ามันจะแยกออกเป็นชิ้นส่วนยังไง เฉือนตรงนี้ลงไปก่อนนะพอเจอข้อต่อปุ๊บก็ตัดออกเห็นไหม
เก๋จังเลย
เฉือนลงไปก่อนปุ๊บเจอข้อต่อตัดออก
ปีกกลางอ่ะชอบกิน
โอเคไหมบนกลางล่างไม่ใช่น่องเล็กนะปีกบน
ปีกบน
ชอบกินน่อง
ชอบ
น่องแดง
ปีกกลางหนังมันเยอะ
ต้องทำอย่างนี้ไหมทุกคนต้องทำไหม
ไม่
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง ทีนี้ หนูมาดูที่สะโพกส่วนของสะโพกตรงนี้ค่ะน้องเวลาวิ่งเนี่ยมันขยับได้ดังนั้นเนื้อตรงนี้มันจะไม่ติดกันสองส่วนนี้ นะคะทีนี้ให้หนูอ่ะแล่ออกโดยการที่เปิดหนังตรงนี้ไปก่อน หนังที่ย่นๆอยู่ตรงนี้เห็นปะเปิดออกไปปุ๊บพอเปิดปุ๊บหนูจะเห็นเลยว่าข้างในมันเป็นเนื้อยังไง
น้องโป๊
หนูเห็นหมดเลยว่าข้างในมันเป็นเนื้อยังไงเห็นไหมลูก จากนั้นให้หนูเอามือเนี่ยจับนะคะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆตัดตรงเนื้อหนังมันออกนะคะ ค่อยๆตัดตรงหนัง
เอาลองออก
มันออกทีนี้พอเจอหนังปุ๊บ หนูก็เฉือนลงไปเฉือนลงไปปุ๊บ ทีนี้มันจะเจอกระดูกสะโพกให้หนู
อ๋อ
บิดออกพอหนูบิดออกมันหักปุ๊บมันนูนออกมาหนูเห็นปะ
ท้องแหก
หนูเห็นปะกระดูกปูดออกมาให้
ถูด
ไม่ใช่ตู
หนูเลาะตามกระดูกนี้เลยค่ะ
อุ้ยน้อง
ดูนะเลาะออกปึ๊บปึ๊บ
เก๋จังเลย
โอเคไหมทีเนี้ยหนูอย่ายกรอยแบบครูนะครูยกเพื่อที่จะให้พวกหนูเห็นแต่ถ้าวันนี้หนูเลาะดีๆนะไม่งั้นมันจะแบบเสยขึ้นโอเคไหมมันจะอันตราย อีกข้างหนึ่งทำยังไงนะ
ตอน
เปิดหนังก่อน
ตัดหนังออกนะคะจากนั้นทำยังไง
ค่อยๆเลย
ใช้มีดเลาะไป จากนั้นบิดปุ๊บ บิดให้มันทำไม
ให้เห็น
โอ้ย
ให้กระดูกหลุดออกนะคะ
ขาหัก
นั่นแหละ
พอกระดูกหลุดออกดังกึ๊บปุ๊บก็
แล้วก็ ปาดข้อต่อเลย
ตัด
เก็บมาของทางมั้ง
ตัดออก โอเคนะ เป็นสองส่วนทีเนี้ยตัวเนี้ยค่ะเป็นน่องติดสะโพก ถ้าเราจะแยกน่องจากสะโพกออกนะคะ หนูเอามือจับเนี่ยเดี๋ยวครูจะดึงหนังให้มันตึงๆแล้วหนูเห็นจุดที่มันบุ๋มไหม
เห็นค่ะ
ตรงนั้นคือข้อต่อหนูเห็นไหมจุดที่มันบุ๋ม
อืม
ตรงนี้คือข้อต่อนะคะก็ลงมีดไปเลยสิจ้าตรงนี้
อืม
ต้องมีไม่ได้ทำอะไร
นิ้วตัวเอง
ลงไปเลยสิจ๊ะ
ไก่มีเลือดอ๋อเปล่าเลือดตัวเองนี่แหละ
นิ้วตัวเองจะลงทำไมล่ะลูก อยู่ไหนวะ
จะมุกอยู่ไหนวะ
อ๋อ
ปากมีเอง
เลือดนิ้วตัวเอง
ไก่หรือเปล่าเห็นไปแล้วนะ
โอเคไหม
โอเคครับ
เฮ้ย KFC
ตรงไหนที่มันไม่สวยนะคะทิมออก ทิมออกมาด้วยนะอย่าส่งฉันมาลุ่งลิ่งอย่างนี้ค่ะคะแนนนะ โอเคไหมเนี่ยเห็นปะกระดูกไม่แตกกระดูกไม่แตก เนาะ
อาจารย์จะเห็นกระดูกแตกไหมคะ
ถ้าอยู่บ้านก็คือฝันเลย
ไม่ต้อง
ไปกระดูกนักเรียนนะแต่ไม่ใช่กระดูก
จ้า
อ่ะอย่างนี้นะพอเสร็จปุ๊บเหลือสุดท้ายใช่ไหมคือเนื้ออกไก่สองส่วนนี้นะคะเนื้ออกไก่เนี่ยตรงเนี้ยเป็นสันหนูลองมองภาพตามครูนะถ้าหนูเคยเห็นโครงไก่ตรงนี้จะเป็นกระดูกแข็งเล็กๆตรงนี้จะเป็นปลายกระดูกที่เป็นกระดูกอ่อน อร่อยอร่อยตลอดอ่ะ
อะไรกัน
ให้หนูลงมีดไปที่กึ่งกลางเลยค่ะลงมีดไปที่จุดกึ่งกลาง ทีนี้พอลงไปกึ่งกลางอ่ะมันจะไปลงอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของกระดูกก็แล้วแต่ หนูเห็นไหมมีกระดูกอ่อน
อ๋อ
ตรงนี้คือกระดูก จากนั้นเนี่ยพอหนูลงมีดไปที่ฝั่งไหนพอหนูเจอกระดูกปุ๊บให้หนูเนี่ยค่อยๆเอามือตรงนี้เปิดเนื้อออกให้พอที่จะเห็นให้ปลายมีดเนี่ยกรีดเข้าไปได้ เห็นไหม นี่นะ กรีดเข้าไปนะคะครูไม่คาดหวังนะว่าหนูจะเลาะเนื้อออกหมดไหมแต่คาดหวังว่า หนูจะต้องออกมาแบบไม่เละ เนี่ยเห็นไหมครูค่อยๆ
ต้องออกมาโดยที่ไม่มีเลือด
ครูค่อยๆเลยนะค่อยๆเลยนะแล้วมันก็จะมีกระดูกตรงเนี้ย ตรงนี้ยาวที่สุดใช่ไหมมันจะแหว่งเข้ามาตรงนี้แล้วจะมีกระดูกยาวตรงนี้อีกนะคะหนูต้องระวังกระดูกตรงนี้ด้วยเห็นไหมครูทำช้าๆนะ ทำช้าๆครูลงอะไรลงไปที่เนื้อไก่
ลงไปมีด ไปมี
ปลายมีดนะคะปลายมีดลงไปมีดลงไปแบบนี้ จากนั้นก็ ตัดเนื้อส่วนอกออก นี่เห็นไหม เรียบร้อยนะคะส่วนไหนที่ไม่สวยก็ทิมออกหนังไม่ต้องลอกออกนะ
อกหนึ่ง
เอามาส่งครูแบบนี้โอเคไหมอ่ะอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยทำเหมือนกันเลย มาตั้งมีดที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ กระดูกไก่ นะคะแล้วก็ เอามือเนี่ยค่อยๆประคองแล้วเปิดอย่าทำแรงนะเพราะว่าข้างในเนี้ยมันมีเนื้อที่เป็นสันในไก่ ไม่ถนัดขอเพียงนะ ครูใช้ปลายมีดเนาะปลายมีด เห็นไหมหนูเห็นไหม เห็นไหม
เป็นรอยเห็น
เห็นก็ได้เห็นก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวส่งเข้าไลน์ส่งให้
ขอบคุณนะเมมเราเต็มพอดีเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องพูด
มีหลักฐานเร็วจริง
ใส่มีเลือดก็เลย
อ่ะอันนี้คือเนื้ออกไก่อีกส่วนหนึ่งทีนี้วันนี้เราจะใช้ส่วนไหนของไก่รู้ไหม หนึ่งโครงสองคือตรงนี้ค่ะ ส่วนของสันในไก่เดี๋ยวหนูดึงออกไปเลย ถ้ามันจะติดเนื้ออยู่ส่วนหนึ่ง รอให้มันสวยๆนะแบบนี้ปึ้ง วันนี้เราจะใช้สันในไก่อันนี้มาหั่นเป็น side dice มาลวกก่อนเนาะเอาไปลวก ไปโพสในน้ำที่ต้มขั้นแรกเลยต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วเบาไฟแล้วเอาไก่ใส่ลงไปต้มต่อจนกระทั่งไก่สุกโอเคไหม ใช้2ชิ้นเนาะสันใน2ชิ้นนะคะทีนี้มาที่โครงไก่เหลือแต่โครงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ค่ะเขาบอกว่าให้ trim the fat off ใช่ไหม
ใช่
trim ออกไปเลยจาก the fat ตัดตูดไปเลย ทีนี้ส่วนนี้ก็ trim ออกเหมือนกัน นะคะ Trim the fat ออกตรงไหนมี fat trim ออกให้หมด วันนี้คงไม่มีใคร ถวายเลือดให้กับมีดนะอย่าสังเวยนะ
ถวายให้กับไก่
แทนตีนเลยค่ะ ตั้งแต่โฮมโปแล้ว
ไก่เอาคืน
พอเสร็จปุ๊บนะหนูเห็นตรงนี้ใช่ไหม โดนเราออก
เมื่อวานรถตู้ยังอยู่เลย
หนูเห็นตรงนี้ไหมอันนี้คือกระดูกที่เป็นข้อต่อเห็นปะ ไม่ต้องสับนะคะไม่ต้องสับให้กระดูกแตกก็หั่นจากข้อต่อไปเลยสิคะ เห็นไหม
มันง่ายขนาดนี้เลย
อ่ะง่ายสิเธอแล้วเธออย่าไปฆ่าหั่นศพนะ
คนเหมือนแบบนี้ไหม
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
ฆาตกรข่มขืน
เนี่ยเห็นไหมเห็นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เห็นใช่ไหม
ได้
ผู้เฉือนตามแนวกระดูกออก
ไม่เคยกิน
ง่ายไหม
ง่าย
แม่ค้าต้องสับสับให้เลือดกระเด็นจะสับทำไม
เท่นะ
เน้นเสียงเน้นเสียง
เสร็จปุ๊บให้หนูดึงออก
โอ้โห เสียง
เนี่ย
แต่ว่าน่า
หนูอย่าไปทำให้กระดูกแตกนะลูก
ข้อต่อ
รู้สึกเหมือนมันจะหัก
เอาออกจากข้อต่อ
ถ้ากระดูกแตกเลือดมันจะออกมา
เลือดมันออกได้แต่ว่า
ดูสิ
มัน ก็ไม่ควรอ่ะเพราะว่า มันอันตรายอันตรายหนึ่งอันตรายต่อผู้บริโภคสองอันตรายกับเราคนทำ เห็นไหมข้อต่อทั้งหมดเลย นี่คือตรงนี้คือส่วนที่เวลาโครงไก่ทอดชอบแคะกินตรงนี้นะวิ
ต้อง ล้างข้างใน
ใช่
ตับตับ
หนูชอบมาก
มันคือที่เก็บกลิ่นสาบของไก่ค่ะ
โอเคอร่อยสรุป
อุ้ย
อร่อยเห็นไหมเนี่ยที่เก็บกลิ่นสาบเนี่ยเอาออกให้หมด
อร่อยถูก โคตรอร่อยเลยนะบอกเลย
ทำไมอ่ะ
ไก่
สรุปว่าคือตรงที่เรากินก็คืออร่อยเนาะ
KFC มีตับด้วย
คือจุดเสียแล้วนะ
มีตรงที่โครง
ตรงซี่โครงอ่ะ
เนี่ยเอาออกให้หมดนะ เอาออกจนกระทั่งเป็นโครงไก่เลยโอเคไหม
ถาม KFC มีตับด้วยเหรอ
แล้วหนูก็หั่นครึ่งอีก หั่นครึ่งอีก โอเคไหม แต่ถ้าหั่นครึ่งไม่ไหวก็ไม่ต้องเอาแค่นี้นะคะ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ทิ้งนะ โอเคไหม ตามนี้นะ มีใครสงสัยอะไรไหม ทีนี้เวลาเอามาส่งครูเอาโครงไก่ทั้งตัวนะคะ ที่ trim fat ออกยังไม่ได้ตัดออกอย่างนี้
อ่ะค่ะ
มาส่งนะคะ ใส่ถาดมา มีสองชิ้นนี้ มีสองชิ้นนี้ มีสองปีก มาส่งครูครูจะเก็บคะแนนเดี่ยว โอเคนะ
แต่ว่ายังไม่ต้องเอาสันในออกใช่ไหมคะ
เอาสันในออกมาเลย
อ๋อแบบนี้เลย
โอเคนะ
อกกับสันใน
ตามนี้ถ้าใครวิ่นลุงลิงก็หักคะแนนไปตามนั้นนะ
อ่า
ส่งเข้าไลน์กลุ่ม
เอาไปเลย
มันจะส่งได้ปะ